สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ เห็นภาพ แล้วก็เลยอยากเอามาให้รับชม ก่อนหน้านี้ก็เผยแพร่ในลักษณะของเป็นภาพคู่ไปแล้ว วันนี้ก็มีอีกนะครับ บารมีภาพคู่ บารมีของบุญกุศล ที่เป็นสายยานพญานาคก็ดีเทพพรหมเทวดาก็ดี ล้วนแล้วแต่เป็นการระลึกถึงคุณงามความดีทั้งนั้นนะครับ วันนี้อาจารย์พบก็เลย นำภาพ ที่เป็นขนาด เอ หนึ่ง แล้วก็มี องค์ดำแสนนะครับสิริจันทาแล้วก็คู่บารมีของท่านนะครับ เป็นพระชายาทุกคนได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่าชื่นชอบนะครับ ภาพนี้เพราะว่าอาจารย์ได้โพสต์ไปแล้วก็มีคนชอบมากมายเลย การที่นำภาพมาเผยแผ่หรือว่าการได้วาดภาพเหล่านี้นะครับ เป็นหนึ่งในเส้นทางของการระลึกแห่งสายใยนะครับ การที่จดจำกันได้ ถ้าไม่เป็นภาพถ่ายก็เป็นภาพวาดนี่แหละครับ บางคนเนี่ยอาจจะจำบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ แต่สิ่งสำคัญเนี่ยมันไม่ได้เน้นในความจำอย่างเดียว มันคือเน้นในคุณงามความดี ที่อาจารย์อยากให้เห็นคือ มุ่งเน้นในเส้นทางของคุณงามความดี แล้วก็การระลึกได้ว่าตัวเองเคยสร้างคุณงามความดีมาร่วมกัน มีภพภูมิ มีเผ่าพันธุ์ มีหลายภพชาติ วันนี้ก็เลยอยากจะเอาภาพเนี่ยฮะมานะฮะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในภาพพญานาค ภาพนี้คือพญาดำแสนนะครับ ดำแสนสิริจันทาเห็นไหมฮะ งดงามมากเลย อันนี้คือตีศูนย์นะครับ แล้วก็อีกด้านนี้คือลูกแก้ว ลูกแก้วสีแดงเนี่ย สีของสีแดงของลูกแก้วเนี่ยบางคนเนี่ยมักจะถามอาจารย์ว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับสีอะไร สีนั้นสีนี้แบบไหน สีแดงเนี่ยคือเป็นสีของฤทธิ์นะครับ พญานาคเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีลูกแก้วสีเดียวนะครับ สีของดวงแก้วเนี่ยคือกำลังของการภาวนาหรือกำลังของจิต ถึงเวลานั้นจะเอามาใช้ในสภาวะใด เหมือนเรามีกำลังของทรัพย์นี่แหละครับ แล้วเราจะ จับจ่ายซื้อสอยในช่วงเวลาคับขันจะเป็นอะไรก็จะเอาการใช้พลังของเราเนี่ยมา ประกอบกับในช่วงนั้น งานวาดของอาจารย์เองนะครับ เป็นหนึ่งในงานวาดที่ใช้ระยะเวลานะครับ ใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะนาน เพราะว่ามันเป็นงานค่อนข้างที่จะละเอียดนะ ละเอียดมันไม่ใช่การปรินเตอร์หรือว่า เอ ไอ มันเป็นการวาดมือแล้วก็งานเนี่ยเป็นการผสมสีโดยการร่างทีละเส้นทีละเส้นขึ้นมา ระยะเวลามันก็เลย มีเวลายาวนาน ทีเนี้ยคนที่มาสั่งวาด ก็ค่อนข้างที่จะมีจำนวนมากพอสมควร ก็เลยต้องจัดคิวนะครับงั้นงานวาดทุกงานเนี่ยมันเป็นการรอคอยนะครับ แล้วก็รอคิว แต่ว่าอย่าไปเร่งนะครับ งานฝีมือเนี่ยห้ามเร่งเลย ถ้าถ้าเร่งเนี่ยรูปแบบของความกดดันของคนวาดเนี่ย แล้วก็กระแสของจิต ที่จะออกมาในรูปแบบของเต็มกำลังเนี่ยมันก็จะลดทอนหายไปนะครับนั้นอย่างเดียวเลยคือ เราเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์เราเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เชื่อมั่นในกำลังของการลงมือทำ แล้วเราจะได้ความสมบูรณ์แบบอย่างภาพนี้เขาไม่เร่งเลยแล้วก็ไม่มีการสอบถามถึงเลยแต่ว่าวาดออกมาเป็นไงครับ ถ้าใครได้เห็นนี่คืองดงามมากงดงามมากลวดลายและสัญลักษณ์เนี่ย บ่งบอกได้เลยว่าฝีมือของคนไทยแน่นอนนะครับเป็นลายกนกแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของพญานาคอันเนี้ยภาพนี่ดูดุดันมากนะครับสวยงามมากสังเกตไหมว่าพญานาคเนี่ยที่เป็นองค์ดำแสงสิริจันทราเนี่ยท่านจะมาในช่วงค่ำคืนค่ำคืนเป็นกระแสของจันทร์ถึงได้เรียกว่าจันทราแสงกระทบถึงผิวน้ำแล้วก็ผิวดวงจันทร์ตัวท่านเองก็สง่างามคู่บารมีก็สง่างามนวลเหมือนจันทรานะครับ ใครได้มองเนี่ยพระจันทร์เนี่ยคือเสน่ห์ความเชื่อก็คือตามโหราศาสตร์หรือว่าตามตำราเนี่ยเขาบอกว่าฤาษีเนี่ยบทนางฟ้าเนี่ยสิบห้า สิบห้าตนนะครับแล้วก็บทมาเป็นนางฟ้างั้นเลขของดวงจันทร์ก็คือเลขสิบห้าวันจันทร์ก็คือเลขสิบห้าคือวันแห่งเสน่ห์มนตราใครมองก็ถือกับต้องมนหรือว่าเราเองเนี่ยจ้องที่ดวงจันทร์เนี่ยเราเองยังเพลิดเพลินรู้สึกว่านวลรู้สึกว่า อยากจะมองนานๆอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าดวงจันทร์นั้นจะแฝงไปด้วยนางฟ้าเทพยดาอยู่จำนวนมากนะครับ นี่พูดถึงนางฟ้าเทวดาเจอนาคีองค์นี้แล้วกัน สามเสียนเป็นสามเสียน อ่าเป็นสัญลักษณ์ จริงๆอ่ะสามเสียนนี่ก็เป็นอุบายธรรมนะมองเป็นอุบายธรรมเป็นไตรลักษณ์นะครับ อนิจจังทุกขังอนัตตา อ่ามีการเกิดดับมีการอนิจจังนี่คือความไม่เที่ยงอ่า ทุกขังคือสาเหตุของการเกิดของความทุกข์นะฮะเราต้อง ดับนะครับอนัตตาคือความไม่มีตัวไม่มีตนอ่าแล้วก็ดวงแก้วเห็นไหมดวงแก้ว เป็นพญานาค สีนี้เป็นสีทอง ในคีบแล้วก็ร่างกายวรกายสีทองตัดกับ ร่างพญานาคเป็นสีขาวสีขาวเงินยวนก็คือขาวผสมกับมุกขาวผสมกับการกระทบของความโดดเด่น สีเนี่ยก็สำคัญสีเนี่ยคือความบ่งบอกถึงความบริสุทธิ์ในช่วงนั้นๆที่นาคีองค์นั้นเนี่ยกำลังบำเพ็ญภาวนานะครับ อันนี้ องค์หนึ่งแล้วเดี๋ยวมาดูอีกองค์หนึ่ง นะ ภาพนี้บอกว่าจัดเต็มมากนะครับ อันนี้คือ เทพธิดานะครับ เราเองไม่ได้ว่าเฉพาะพญานาคนะเทพพรหมเทวดาทุกชั้นฟ้าทุกชั้นภูมิอันนี้เป็นหนึ่งในการสื่อสัมผัสถึงเทพพยดา ที่อยู่บนสวงสวรรค์ที่ล่วงลับไปแล้วหรือว่าในอดีตที่เคยผ่านมาที่เคยเป็นเคยมีบางคนอยากจะจดจำในรูปแบบของกุศลผลบุญของตนเอง ก็ได้ให้อาจารย์นี่แหละนำพาในเส้นทางของการจดจำ ภาพเนี่ย ทุกหยด ในกระแสของงานวาดในการลงเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเป็นกระแสบุญอย่างเดียว ถ้าใครได้ติดตามอาจารย์ใน Facebook ของอาจารย์ภพยานศิวนารายณ์เนี่ยคือ อาจารย์จะนำแบ่งเงินนั้นไป สร้างกุศล ถ้าไม่สร้างอย่างใดก็สร้างอย่างหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่เลยในถวายทานนะครับ เป็นการทำอาหารหม้อๆไปที่วัดนะครับ เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยอยากให้มีกระแสสัมพันธ์ร่วมกับเทพพยดา แล้วก็บุญที่ท่านได้รับภาพไปเนี่ยอาจารย์ก็จะแผ่เมตตาไปถึงทุกคนเลย แล้วก็ส่วนใหญ่นะ เวลาใครได้พูดคุยกับอาจารย์จะเป็นผ่านทางใดก็แล้วแต่ อาจารย์เองมักอยากจะให้ทุกคนมีทรัพย์แล้วก็มีเงิน อาจจะนำพาชี้นำในการสวดพระคาถาเป็นพระคาถาเงินล้าน คือพระคาถาเรียกเงิน ไม่ว่าจะเป็นพระคาถาพระมหาจักรพรรดิก็ดี พลังบุญของพระพุทธเจ้า อดีตปัจจุบันอนาคต หรือว่าจะเป็นพระคาถาชินบัญชรหรือว่าพระอรหันต์ยี่สิบแปดพระองค์เนี่ยเข้ามาสู่ตัว หรือจะเป็นพระคาถาเงินล้านนี่แหละ ดึงบุญเก่าบารมีเดิมสัมปจิตชามินาสังสิโมเนี่ย มันเป็นการรวมพลังเรียกบุญกุศลของตนเอง รวมพลังให้เป็นหนึ่ง แล้วเราก็ใช้จิตเนี่ยแหละครับ อธิษฐาน ถ้าเราไม่ได้อธิษฐานเหตุของบุญนั้นน่ะมันก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี ผลมันอาจจะนานหน่อย ถ้าเราตั้งจิตอธิษฐานคือเราปรารถนาที่ต้องการใช้เดี๋ยวนี้ เรามีเหตุจำเป็นเดี๋ยวนี้ เคล็ดลับนะครับ อ่ะมาต่อกันที่ภาพวาด ภาพวาดเนี่ย ลวดลายถ้าเราดูนะครับ เราจะเห็นอัญมณีเป็นหนึ่งในการสะสมกำลังของบารมีของเรานั่นแหละ ที่เคย ร่วมสร้างร่วมทำ ในเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ในเกี่ยวกับ งานบุญงานสังคมที่เป็นความเจริญที่ทำให้วัดวาอารามดูงดงาม แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยมีจริตศรัทธาที่อยากจะเข้าไปกราบไปไหว้อย่างเงี้ย ผลบุญเนี่ยครับเวลาสิ้นอายุขัยของการเป็นมนุษย์เนี่ยเวลาปรากฏขึ้นเป็นนางฟ้าเทวดาเนี่ยท่านจะมีวิมานเป็นของตนเอง ท่านจะมีเขาเรียกว่ากายทิพย์ที่ ประดับด้วยเพชรนิลจินดาทั้งหลายมณีนพรัตน์เนี่ยมณีนพรัตน์ที่เขาเรียกเห็นไหม เรา อาจจะมองไม่เห็นในภพภูมิตอนที่เป็นมนุษย์นะครับ แต่ว่า สิ้นไปแล้วจบไปแล้วถ้ากรรมไม่หนักนะครับ กรรมเราที่เราได้ทำปัจจุบันไม่หนัก หมดกรรมตรงนั้นไปเนี่ยเราก็จะขึ้นไปเสวยบุญนะครับเสวยบุญบุญกุศลเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ เกิดขึ้นแน่นอนให้เชื่อนะครับในเส้นทางของทางสัมมาปฏิปทา คือทางสายกลาง เราไปสร้างกุศลผลบุญไว้แล้ว เหตุของการสร้างเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางนะครับ ดีเราก็ไม่ได้เอาชั่วเราก็ไม่ได้รับอย่างเงี้ยคือทุกอย่างอยู่ในใจที่เป็นกลาง แต่ว่าทำอะไรให้มันไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่เบียดเบียนตนเอง เป็นการมุ่งเน้นในทางของความดีเท่านั้นนะครับ ให้ไปแล้วก็คือจบนะไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย แต่ว่าใจเราอะ ต้องเป็นกุศลคำว่ากุศลก็มันเป็นสิ่งที่มันมองไม่เห็น แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกคือความสบาย แต่บุญเนี่ยยังไงก็ส่งผลบุญเป็นแรงผลักดันนะครับ อย่างหนึ่งนะครับที่ เป็นบุญกุศลแรงก็คือการปฏิบัติ นอกจากการให้ทานทานเนี่ยทำง่าย สังเกตไหมครับว่าอุบายของครูบาอาจารย์เนี่ยท่านอยากให้เราเนี่ยสวดมนต์พอสวดแล้วเป็นยังไงครับใจของเรามันเบิกบาน แต่พอเราให้ทานเหมือนกันใจของเราก็เบิกบานเป็นสุขถ้างั้น จิตที่เป็นกำลังเนี่ยที่ท่านต้องการให้เป็นก็คือใจที่มีกำลังในความสุขอยู่ตลอดเวลา การที่มีความสุขอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ถ้าเราได้นั่งสมาธิเนี่ยจิตใจไม่วอกแวกแล้วมันอยู่กับความนิ่งว่าง จะเป็นสมถะสมาธิก็ดี แต่กำลังของตรงนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะก่อตัวให้เราได้มี แรงผลักดันแรงผลักดันในที่นี้ก็คือกายในใจของเราเนี่ยมันจะเกิดความ ตั้งมั่นเขาเรียกว่าตั้งตั้งมั่นและสมาธิของเราเนี่ยจะไม่เลอะเลือนนั้นการโฟกัสในภาษาทางโลกเนี่ยเขาเรียกว่าโฟกัสแต่ภาษาทางธรรมก็คือมีจิตใจที่ตั้งมั่นนะครับ กระแสของบุญเนี่ยจะมีกำลังมาก แล้วก็การอธิษฐาน ก็จะได้ผลฉับพลันนะครับ วันนี้ ใจของเรานะครับ ที่ได้เห็นก็ขอให้ได้ถูกเชื่อมบารมีบุญกับเหล่าพญานาค คนที่ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ พบกับสิ่งนั้น คนที่ต้องการทรัพย์ก็ขอให้ได้ทรัพย์ คนที่ต้องการคู่ก็ขอให้มีคู่ คนที่ต้องการโชคก็ขอให้มีโชค คนที่ต้องการตำแหน่งหน้าที่การงานก็ขอให้ได้ตามปรารถนา ความปรารถนานั้นมันไม่มีประมาณครับ แต่ว่าเราได้มาแล้ว เราจะต่อยอดยังไง พระพุทธเจ้าเองไม่เคยให้เรานะครับ เป็นคนที่ยากจน ตัวท่านเองเกิดมาทีไรก็อยู่ที่สูง แล้วก็สละ แล้วก็ไปที่ต่ำ ก็คือไปอยู่ในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติ อยู่ในป่าในดงที่ทำให้ตนเองนั้นน่ะ ไม่มีกิเลสเข้ามาเกาะกาย สะสมแบบนี้มายาวนานมา อย่างน้อยที่สุดของพระเจ้าของเราเนี่ยพระศรีสักยโคดมในเสียทรงไขแสนกัปอย่างเงี้ยครับนั้นบารมีต่อไปเนี่ยที่เรากำลังจะสร้างและทำไปไปถึงพระ ศรีอริยเมตไตรข้างหน้าเนี่ยเราเองก็พยายามเชื่อมบารมีบุญ ถ้าไม่ไปนิพพานซะก่อนนะครับ ไม่ไปนิพพานซะก่อน เราก็จะได้เห็นท่านนะครับ เราได้เห็นท่าน วันนี้อาจารย์พบอนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านที่ฟังจนจบเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะ สั่งจองในการวาดหรือจะดูดวงเนี่ยก็สามารถที่จะทักเข้ามาในไลน์นะครับแอดนาคาเจ็ดเก้าแอดนาคาเจ็ดเก้าถ้าเป็นทาง Facebook เนี่ยเวลาใครคอมเมนต์อาจารย์ก็จะไปกดถูกใจให้ทุกคนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ใครที่กดไลค์กดแชร์อาจารย์อาจารย์ขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่ทำให้ เส้นทางของ บุญกุศลของเราเนี่ยมันสานต่อกันไป ไม่อะไรหรอกครับ ความดีที่อยู่ในใจของเราเนี่ย ทุกคนมารวมกัน ถ้ามันมีความดีมากๆเนี่ย ความอ่อนโยนในใจของเรามันมีเนี่ย เราเองก็ไม่ต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ โลกก็เกิดความสันติสุขนั่นเอง ร่างกายของเรามันมีอุณหภูมิมันเป็นดินน้ำไฟลมธาตุขันธ์เนี่ยมันก็เลยไม่ตั้งมั่นนะครับมันเป็นไปได้ที่ทุกคนจะต้องมีอารมณ์พัดผ่าน มีอารมณ์เสียอารมณ์ดีบ้างแล้วเราจะเก็บเกี่ยวอารมณ์แบบไหนเข้ามาในใจของเราวันนี้อาจารย์พบเนี่ยอยากให้ทุกคนมีความสุขเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยถ้าพิจารณาไปแล้วเนี่ยเราเกิดมาเพื่อที่จะหาความสุขให้กับตัวเองนะครับการที่เราเรียนรู้เรื่องการที่เราจะมีทรัพย์มีเงินมีทองเนี่ยเราซื้อความสุขทั้งนั้น ความสุขสูงสุดโดยทางปัญญาของครูบาอาจารย์เนี่ยท่านสละออกแล้วก็ไม่แบกไม่หามอะไรการแบกหามเนี่ยมันเหนื่อยนะครับท่านก็เลยต้องปล่อยต้องวางแต่ว่าอยู่ในใจของตนเองนี่แหละเพื่อเอาความสุข อาจารย์ก็พาทุกท่านทุกคนนะครับเดินตามโดยการทำคลิปก็ดีทำเรื่องราวก็ดีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้เราได้เห็นเป็นเส้นทางปฏิปทา ของครูบาอาจารย์ ผมอาจารย์พบวันนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ